ฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจ ร่วมกับฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น มอบนวัตกรรมสู้ภัยโควิด สิบเก้า แก่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจ ร่วมกับฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณ เพื่อดำเนินงานโครงการผลิตนวัตกรรมสู้ภัยโควิด สิบเก้า และได้รับสนับสนุนงบประมาณวิจัยและนวัตกรรม Blue Sky ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยการบูรณาการความร่วมมือของบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น จากหลายส่วนงาน ได้ส่งมอบนวัตกรรมสู้ภัยโควิด สิบเก้า แก่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จำนวน สอง รายการประกอบด้วย แบตเตอรี่สำรองสำหรับ PAPR suit จำนวน ยี่สิบ ชุด และ Bioactive Spray จำนวน ห้าสิบ ชุด โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานในการส่งมอบ มีทีมนักวิจัยจากโรงงานต้นแบบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และนักวิจัยจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ และมีคณะผู้บริหารจากคณะแพทยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ ร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ ณ สำนักงานคณบดีอาคารเรียนรวมชั้น หก คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ชิ้นแรกเลยก็คือเป็นแบตเตอรี่ ซึ่งเราใช้กับเครื่องมืออันหนึ่งที่เรียก พี เอ พี อาร์ ซึ่ง พี เอ พี อาร์ มันเหมือนกับเป็น ชุดคลุมศีรษะที่ทำให้ ปลอดเชื้อกับแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาเข้าไปดูแลคนไข้ที่เป็นโควิด ทีนี้เวลาเขาทำเช่นทำผ่าตัดทำคลอดหรือทำหัตถการเนี่ย มันใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยก็ต้องสามารถให้เครื่องมันทำงานได้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง ทีนี้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยเนื่องจาก ทาง คณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรามีทีมวิจัยนะที่ทำแบตเตอรี่เป็นเซลล์เป็นลักษณะเซลล์ ทรงกระบอก เหมือนกับเซลล์ของแบตเตอรี่เทสลาเนี่ยที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย เราทำเป็นรายแรกของประเทศที่ได้มาตรฐานมอก แล้วก็ได้มาตรฐาน ไอ อี ซี ของสากลด้วย เราก็เลยสามารถที่จะเอาเซลล์อันนี้มาประกอบเป็นแบตเตอรี่ ในชุด พี เอ พี อาร์ เนี่ยมันก็จะใช้ถ่านอยู่ที่ สี่ถึงแปด ก้อน แล้วแต่ตัว พี เอ พี อาร์ ว่ามันใช้ไฟเท่าไหร่ เพื่อให้อยู่ใช้งานได้ หกถึงแปด ชั่วโมง อันนี้ชุดนี้เราก็เอามามอบให้กับทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะฮะ เนื่องจากว่าทางมหาลัยเนี่ยเราได้งบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาล เราก็มีเป้าหมายที่จะผลิตทั้งหมดพันชุด พันชุดส่งให้กับทางรัฐบาล แล้วก็เอามาให้กับทางศรีนครินทร์ได้ใช้ก่อน พอเรามี พี เอ พี อาร์ มาเนี่ยเราก็จะเอาแบตเตอรี่ของเราเนี่ยไปใช้นะมันต่อไปเนี่ยเวลาเราสั่ง พี เอ พี มาเนี่ยเราก็จะมีแบตเตอรี่ที่จะของเราเองที่จะทำให้ มี พี เอ พี อาร์ ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วน Bio Nano Silver Spray เนี่ยเป็นผลงานของทางวิศวะเคมีนะซึ่งเขาก็ทำงานร่วมกับทางทาง ทีมของอาจารย์นงรักษ์เป็นทางทางคณะวิทย์ ก็เป็น เป็นสารที่จะฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ก็คือสเปรย์ไปบนพื้นผิวพรมเสื้อผ้าต่างๆ เพราะในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยคนก็กลัวว่ามันจะมีเชื้อเนี่ยตกหล่นเกาะผนังเกาะพื้นเกาะอะไรต่างๆ แล้วก็เมื่อเราเทียบประสิทธิภาพกับ สินค้าที่มีอยู่แล้วในท้องตลาดเนี่ยเราฆ่าได้เร็วกว่าฆ่าในเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะครับแล้วก็เราผลิตขึ้นมาเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะควบคุมต้นทุนนั้นราคาก็จะย่อมเยาวกว่าสินค้าที่นำเข้าหรือสินค้าจากที่มีขายในท้องตลาดครับ
ที่ผ่านมาโครงการได้มีผลงานนวัตกรรมบางส่วน ได้ส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ไปแล้ว แบตเตอรี่สำรองสำหรับ พี เอ พี อาร์ Suit จะช่วยยืดระยะเวลาในการใช้งานชุดออกไปอีก เพื่อความสะดวกในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ทั้งนี้ พี เอ พี อาร์ คือหน้ากากสำหรับป้องกันเชื้อโรคแบบคลุมศีรษะ ชนิดมีพัดลมพร้อมชุดกรองอนุภาคระดับสูง โดยภายในชุดคลุมศีรษะจะมีแรงดันอากาศมากกว่าภายนอก จึงทำให้พวกเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆ ที่อยู่ภายนอกเข้ามาข้างในไม่ได้ เพราะมีแรงอัดของลมคอยผลักอยู่ อุปกรณ์ชนิดนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งในชุดป้องกันร่างกายเต็มตัว สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะด้านหัตถการผู้ป่วยทางเดินหายใจ ส่วน Bioactive Spray เป็นสารที่ใช้ฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย สำหรับพ่นที่พรมและเสื้อผ้า สามารถฆ่าเชื้อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาอันรวดเร็ว